พี่น้องเอ้ย เห็ดไค ดอกเบ้อเริ่มเลยค่ะ โอ้ย สุดยอด สุดยอดเลยพี่น้อง เขียวหัวเป็ด กัด คักระบาดเนี่ย สวัสดีค่ะพี่น้อง
ของบ่นอน
มื้อนี้เข้าป่าหาเห็ดคือเก่าค่ะ ได้ข่าวว่าเห็ดออก เห็ดกำลังออกหลายหลายพี่น้อง ไปลุ้นซ่อยกัน รอบ่ได้ ต้องโดดงานมาค่ะมื้อนี้ โดดงานมา ผู้ใดก็อย่าไปบอกเจ้านายเด้อค่ะ เดี๋ยวเห็ดไปฝาก ไปลุ้นค่ะมื้อนี้ สิคุ้มกับโดดงานมาบ่ เห็ดกำลังออก ได้ข่าวว่ามันออกหลายค่ะพี่น้อง
ได้ข่าว ได้ข่าว
ไปเลยค่ะ <laughs> ได้แต่ข่าว นี่ค่ะ ค่อยขึ้นไปสักสิฮอด ยอดภูลังดงค่ะ ขึ้นไปเก็บเห็ดลังดง พี่น้อง ดอกงามๆเลยค่ะ สวยเลยค่ะ เห็ดหน้าขาวพี่น้อง จ้ะ เห็ดไคพี่น้อง เห็ดไค เฒ่าแล้ว ได้คือเก่าค่ะพี่น้อง สวยสวย ฝนถืกมัน ดอกใหญ่ นี่แหละค่ะพี่น้อง เห็ดไคเฮา แต่ดอกใหญ่ๆ ใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้อง นี่เลยค่ะ เริ่มต้น หมานหมานหมาน ดอกหนึ่งพี่น้อง ฝนตก <laughs> น้ำขังดอก เทน้ำออกค่ะ เห็ดไคเลย สวยๆ โอ้ย ดอกเฒ่าพี่น้อง ออกเน่า ยังบ่งกิน เน่าก็ได้คือเก่าล่ะ เห็ดไค ไปแจ่วหอมคือเก่าค่ะพี่น้อง โอ้ย จุ่มหน่อยนึงพี่น้อง นี่ค่ะ สวย โอ้โห พี่น้องเอ้ย หัวเป็ด เขียวหัวเป็ด โอ้ อืด นี่ค่ะ สวยเลย อุ้ย ขาหลุดเลย เห็ดละโงกพี่น้อง ล่มปางงางอยู่ โอ้โห หนักน้ำ ฝนตกหำ ดอกเบ้อเริ่มเลยพี่น้อง เริ่มเออเลย พี่น้องเอ้ย เห็ดไค ดอกเบ้อเริ่มเลยค่ะ โอ้ย สุดยอด สุดยอดเลยพี่น้อง เขียวหัวเป็ด กัด คักระบาดเนี่ย นี่ค่ะ ใส่ตา แต่ดอกใหญ่ๆ มื้อนี้ เดี๋ยว พี่น้อง เห็ดไคค่ะ ดอกนั่นมัน ดอกน้อยมัน พี่น้อง เห็ดเน่าอยู่บ่ ฝน ถืกฝนค่ะพี่น้อง ได้อยู่เห็ดไค ดอกหนึ่งพี่น้อง ได้บ่อีมอม เออ เออ อีมอมเอ้ย กำพร้ากำพร้อย สวยๆ ค่ะ
นี่ค่ะ สวยๆ ค่ะ เบิ่ง นี่ค่ะ สวยๆ ค่ะ ดูสิ
นี่เห็ดอีหยังพี่น้อง เห็ดนาแหล่ ถืกฝน โอ้ย ถืกฝน
เห็ดนาแหล่ดง ดอกกำลังงาม
ถืกฝนก็เลย
ถืกฝน
เปื่อย ฝนก็ตกพี่น้อง นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง แดด <laughs> ดอกหนึ่ง หลบลี้อยู่ เออ คือกินขี้ตม เอาคือเก่า ดอกนี้อยู่งามไม้ พี่น้อง ฝนตกหำ สวยงาม พี่น้อง
นี่เด้
แต่ดอกบางใหญ่ค่ะ คุณดอกหนึ่งค่ะ พี่น้อง โอ้ย ขี้เกียจกือเกาะอยู่ ขอหน่อย ขอหน่อยนะ เออ จังได๋สิได้มัน นี่ค่ะพี่น้อง โอ้ย กว่าจะได้ ดอกเริ่ม เริ่มเลยค่ะ
กูก็เรียกว่า
นี่แหละค่ะ สวยๆเลยค่ะพี่น้อง ดอกใหญ่ค่ะมันสวยแต่ว่ามันก็อายุเยอะมากแล้ว แต่ก็ยังกินได้อยู่ค่ะเห็ดไข่อายุเยอะแต่มันไปเจียวได้ค่ะ ได้พักกินข้าวพี่น้องพักเที่ยงมื้อนี้หาเห็ดกะ
ประมาณค่ะ
บ่หมามีแต่หมา
มาค่ะหมอหมาค่ะบอ
หอนมเป็นหมอหมออา
หมา
นอหนูหาย กินข้าวกันค่ะกินข้าวนี่แหละค่ะนั่นกินเขาแซ่บแซ่บเดี๋ยวค่ะกินข้าวถึงภู
ไปนั่งอยู่กัน ใช่ไหม
หมาก็อยากกินน้ำค่ะ
ไปนั่งอยู่กัน
แต่ตัวมันเลย
อย่างพอ
ตัวเส้นหมู
นี่ค่ะ
ยอดเดียวพอเลย
มากินข้าว
มา
กินข้าวพี่น้องกินข้าวปลาแซ่บๆมึงมีอะไร เจ้าปลาร้าแซ่บเนื้อเลยมาริจันพาแซ่บวันนี้มาแซ่บเหมือนในป่าอ๋อเฮ้ยมาริจันพาแซ่บ
ไม่อย่างก็จับด้วยค่ะ
อ๋อซ่อมเคยยังไงวะไม่ติดมือต้องใส่ซ่อมกดไป
น้องกู ไข่หรือยังเจ๊
ปลาทอดกรอบหรือปุ้มปุ้ย
ไก่
โฆษณาให้เขาเหรอคะ
ก็มาซื้อเอาทั้งเถิงเวลาไก่
สดนาก็ใจเห็นไหมค่ะข้าเขาเห็นใจ
ยอดเลย
หาเที่ยวป้าไปนั่นแหละพี่น้องโดดงานโดดการไป
อืม ทำเอาบ่ฝนบ่ตกก็คือเด้
แซ่บเลยล่ะ
ครับดู
มันบ่ขม
เอาไปแกงให้ครับ
อันอย่าง
ยอดไว
หวาย
หวายเด้อ
หวาย
ยอดหวายพี่น้องกินกับแจ่วเด้อ
เออนั่งอยู่ช่วย
หวายอยู่ทั้งปู
แซ่บเลยปะไม่ค่อยขมปานใด
เด้อ นี่มันก็นะ
มันคมหรอก
กินแจ่ว
ขมพอดี
ดี
ติดนิสัย
ปลาใหญ่
มาริจันทร์พาแซ่บ
ขมค่ะ
อร่อย
มันสิว่าผมก็นั่นสิ
กินแจ่ว
บ่ขมปานใดไหม
แซ่บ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 
อืมขมแซ่บไหม มันไม่ทันนะแก๊ปอะ
ทางค่ะ ทาง
เอาก็บอกเขาเดี๋ยวกูนัดก่อน
มันต้นไม้ล้มทับ นะคะ เป็นทาง เห็ด
ลอดอุโมงค์ถ้ำ
อุโมงค์เคีย ต้องทางไป เพิ่งดงค่ะ อุ้ยเคีย <laughs> เคียไม่ของขา ทางบุกไป
หาที่มาแล้วก็ที่ ช่วยหนามาฟังจะเด่น
เห็ดไข่พี่น้องเอ้ย
เนี่ยเขามาแจกแค่ได้ประจำเลย
อุ้ย <laughs> หลุด
ใส่เก็บใส่
ไปก่อนก็ได้ค่ะ เห็ดไข่ค่ะพี่น้อง
เหลือดอกเดียว
เห็ดไข่ถึกฝน
เหลือดอกเดียวอยู่กัน
นี่ค่ะ นี่ค่ะมีแต่ดอกไง พี่น้องเอ้ยเห็ดไข่ ดอกบักใหญ่ค่ะ ดอกบักใหญ่เลย สวยๆงามๆเลยค่ะพี่น้อง เห็ดอยู่ใต้ท้องหมารูดมามันสิเหยียบไปเหยียบร้อยนี้เหยียบเหยียบเหยียบ
ใช่ว่าเห็นแล้วนู่น
<laughs> ดีนะมันเตะพี่น้อง
ใช่ว่าเห็น
นี่ดอกหนึ่งค่ะ
เหลือตาเขาได้นี่ไง ทางมาตะพุ่น
พี่น้องเอ้ยเห็ดไข่
มาคนสองคน
ใส่หมวกมาเลย
ลงไปนาผาไปเลยก็ตาไปเอาใส่หมวกมาค่ะพี่น้อง เขียงหัวเป็ด
เขาสิมา
ดอกใหญ่ๆ
ขันน้ำมันออกพบ
ใส่ตาค่ะ สองดอก นะคะ บิ๊ก
เนี่ยไปที่ก่อนเนี่ย ทางน้ำทางไหนเลยไป
นี่
เห็นพวกไงทางเอาขึ้นมาบ่
ที่เห็นนะคะ สามดอก
แต่อยู่ขวามือไปเรื่อยๆมันจะอยู่เป็นแกน
เห็ดไข่เหลือง สี่ดอก
มันจะอยู่หันสามต้นมันจะลงไปอีกสองต้นอยู่ล่าง
ห้า
ก็ เอาแต่อยู่หันก็เหลียตาแล้วหม้อก็ไปสัตว์ก็
หก เจ็ด
เอาอยู่นี่ล้ม
แปด
โอ้ผลงานครับพี่น้อง
กล้องลง
เยอะแยะมีแต่เห็ดไข่ล้วนๆ ไม่ใช่เห็ดเราเห็ดไข่ก็ไม่รู้
ประจำ
ลงมาแล้วค่ะพี่น้อง เบิ่งสภาพ ทั้งฝนตก
เรียนน้ำ
เฮ้ยมื้อนี้ก็บ่ค่อยหมานปานใดค่ะเนาะหนูหายเหลือแต่หมา
ลงมาทาง
สรุปผลงานเขาค่ะก็พอได้อยู่ค่ะ เพีย ดอกเห็ดโอ้ย ดอกเห็ดไข่เขา อันนี้มัน แตกเหลือเครื่องนึง คุณหนูเอาดอกงามๆมาเบิ่งนะ
แม่ง
เขียวๆงามๆ
นี่ค่ะ
น้ำบ่ได้กินข้าวบ่ได้กิน
นี่ค่ะ ก็พอได้อยู่นะคะ
ปลาดกย่างเสร็จอยู่วันนี้
สวยๆค่ะ หล่นค่ะหล่นหล่น
เขาก็สิว่าสมน้ำหน้า
นี่ละค่ะพี่น้อง
ทุ่มสองทุ่มบ่มีโทรศัพท์รับเจ้า
ก็พอได้อยู่ค่ะ นี่แต่เห็ดไข่ค่ะ
พันเจ้ามาส่งเพิ่นเด้อนะ
นี่ก็ได้เห็ดไข่
บอกไอ้พ่อเส้นปวงตายแล้วบอกยายแน่แต่ว่าให้ไปบอกไอ้หมวดยายบางอหย่างไอ้แน่ตัวไอ้สิลงฮอด
นี่ก็เห็ดไข่ล้วนๆ เห็ดไข่ล้วนๆค่ะพี่น้อง
เดี๋ยว
ทางลงพี่น้องช่องแคบมะละกา หฤโหด
ใจเย็นๆ
หมา รอคิวค่ะรอคิว พูนค่ะต้องลงไปทางพูน รีบๆเลยค่ะพูนนะ ลงไปก่อนก็ได้เด้อ
น้องนอนอยู่ใน
ลงไปก่อนบัดนี้พี่น้อง
ป่าอีหยังก็เขื่อนติ
สำหรับคลิปนี้ก็สิขอลาพี่น้องไปแค่เพียงแค่นี้ค่ะ
เขื่อนตัวผมว่า
โชว์เห็ดตกแตกบางนึงหัน
ช่วงนี้ต้องไปซื้อปลาเขื่อนอยู่แล้วสวนกันซื้อ
ขอบคุณ
หม้องเขา
FC ที่น่ารักทุกท่านเลยค่ะติดตามรับชมรับฟังจนจบค่ะฝากเป็นกำลังใจให้มาริจันเนี่ยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยด้วยค่ะโอเคกับบ๊ายบาย
ยกสะดุ้งยกหยัง
ของอย่างเดียว
<laughs>